มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ผู้อำนวยการสุภาพ สุริโย เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2506 ที่บ้านหว่าน ตำบลโนนชัยศรี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด คู่สมรส นางสุพิน สุริโย ประวัติการศึกษา ระดับประถม ประถมศึกษาปีที่ 1-7 โรงเรียนงิ้วหว่านศึกษาคาร ระดับมัธยม มศ 1-3 โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยาพัฒน์วิทย์ รุ่น 9 ระดับก่อนปริญญาครูทุนกันดาร วิทยาลัยครูบุรีรัมย์ ปกส 25 ระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโทบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุครูทุนปกส วันที่ 3 พฤษภาคม 2525 ตำแหน่งครูที่โรงเรียนน้ำคำสมศรี ตำบลโนนชัยศรี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 26 มิถุนายน 2544 บรรจุตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านบะเค ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทอง ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 9 พฤศจิกายน 2549 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้องหนองดงหนองหิน ตำบลโคกสูง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 43 ปี
ในโอกาสที่ ผม นายสุภาพสุริโยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสองห้องหนองดงหนองหิน ได้ดำรงตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มารวมเวลา 18 ปี ก็อยากจะ ฝากความระลึกถึง พี่น้องครู บุคลากร ผู้ปกครองและลูกๆนักเรียน ที่รักและเคารพทุกคนนะครับว่าการทำงานณจุดนี้ของผม ได้ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจและสติปัญญา ในการนำพาองค์กรแห่งนี้ ดำรงอยู่ด้วยความภาคภูมิใจในทุกเรื่อง แม้ว่าอาจจะไม่สูงสุดแต่ว่าก็เป็นที่พอใจ ในระดับ ที่ผมคิดว่า ในชีวิตราชการนั้นเราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ สังคมประเทศชาติ มารวม กว่า 40 กว่าปี สถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่ผมภาคภูมิใจครับ โดยเฉพาะ ทีมงานคณะครูบุคลากรที่ผมได้ร่วมงานอยู่ รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนกระทั่งถึงวาระของผมที่จะต้อง เกษียณอายุราชการในปีนี้ ทุกสิ่งอย่าง ในที่นี้นะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณ คุณครูทุกคน บุคลากรผู้ปกครองตลอดจน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ ช่วยเหลือได้สนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ทุกตารางนิ้วของโรงเรียนบ้านสองห้องหนองดงหนองหินแห่งนี้ผม มั่นใจว่าผมรู้หมดว่าตรงไหนเป็นอะไรยังไง เพราะฉะนั้น การทำงานที่นี่มายาวนานเกือบ 20 ปีทำให้ผมได้มีความ ผูกพัน แล้วก็ มีความ คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม เพราะฉะนั้นการเกษียณในครั้งนี้ผมก็ต้อง ส่งความปรารถนาดีมายัง น้องลูกๆนักเรียน คณะคุณครูบุคลากรทุกคน ว่าพวกท่านได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่สำหรับผมแล้ว ผมภูมิใจครับ ภูมิใจในสิ่งที่ได้ดำเนินการมาอาจจะมี อะไรบ้างที่มันไม่ประสบอารมณ์ของ พวกเรานะครับหรือ การทำงานของผู้บริหารมันก็ มีลักษณะของการบรรลุเป้าหมายก็คือสิ่งสำคัญที่อยากจะทำให้บรรลุเป้าหมาย ก็คือคุณภาพ สภาพความเป็นอยู่โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านสองห้องนั้น เป็นโรงเรียนที่ได้รับคำชื่นชมจากทุกภาคส่วนในเรื่องของบริบทอาคารสถานที่ แล้วก็ กิจกรรมที่เราทำมา ก็ขอให้ คณะครูบุคลากรได้ดำรงไว้ โดยเฉพาะขนบประเพณีวัฒนธรรมดีๆของโรงเรียนเรา ความเคารพนอบน้อมผู้หลักผู้ใหญ่ความเอื้ออาทร ความรักสามัคคี ซึ่งเราจะได้ทำงานอย่างมีความสุข เพราะว่าผมอยู่ที่นี่ ก็ มีความมั่นใจว่าเราไม่มีแบ่งพรรคแบ่งพวก แบ่งก๊กแบ่งเหล่าเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นพ้องกันเป็น ญาติกัน มีหนักมีเบาบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาในการทำงาน ซึ่งผู้บริหารก็ต้องทำหน้าที่ผู้บริหาร คุณครูก็ต้องทำหน้าที่คุณครู ตามที่ได้รับมอบหมายมา ครับวันนี้โอกาสสุดท้ายนี้ก็ ต้องขอบพระคุณทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้สิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านสองห้องของเราเป็นโรงเรียนที่ มี สิ่งรักสมรักษาทุกเทวดาท่านได้ดูแลพวกเรามาด้วยความอยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย จะทำอะไรก็ให้รู้จักในการเคารพ สถานที่ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีพวกเราได้ทำสืบทอดกันมา ความ สามัคคีเป็นเรื่องใหญ่ ความผูกพัน แล้วก็ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันก็อยากพวกเราได้ดำรงไว้ ในองค์กรของเราโรงเรียนบ้านสองห้องหนองดง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีแล้วก็เจริญงอกงามในวิธีทางของทุกท่านขอบคุณมากครับ
จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ